เฮ้ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Cookie Tube Channel กันนะ เห็นอะไรไหม อุปกรณ์เครื่องเขียน เห็นอะไรไหม นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะ กี้จะมารีวิวอุปกรณ์เครื่องเขียนกัน โอเค มาเริ่มต้นเลยแล้วกัน เนาะ โอเค อันดับแรกค่ะ สมุดกี้ซื้อเป็นโหลเลยนะคะ นี่ น่ารักนะคะ มีอยู่ประมาณ 3-4 ลายเนาะ โอเคค่ะ ต่อมา กระเป๋า อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บสเพียมพรีเมียมไง นี่นะคะ โอเค ต่อไป อันนี้ค่ะ เป็นไส้ดินสอ 2B นะคะ 0.5 เป็นของควอนตัมค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นของ Faber Castell นะคะ นี่ เป็นปากกาน้ำเงินนะคะ
อยู่ในตู้เย็นเลย
อยู่ 3 อันนะ เขียนเรียงอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปค่ะ สองสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวเล็กนะ อันนี้กี้ประทับใจ
บี้เอาไหมช็อกโกแลต
เดี๋ยวรีวิวก่อน อันนี้ก็ อันนั้นเป็นหัวเล็กนะคะ เขียนได้ทุกพื้นผิวเลยนะ กี้ซื้อมา2อันค่ะ กี้มีอันใหญ่นะ อันนี้กี้ทดลองขีดเองนะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่อันใหญ่ของกี้เป็นนั่นนะคะ สีนีออน สีสะท้อนแสง เอาอุ้ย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  ต่อไปค่ะ อันนี้ของใหม่นะ นี่ อันนี้ทางโรงเรียนเขาให้มา ไม่ใช่ให้ดิ ซื้อมา ต่อไปก็เป็นหนังสือบ้างเนาะ ใครที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษแล้วอยากพูดอังกฤษนะคะ แนะนำเป็นเล่มนี้ โอ้ย อาจารย์บอกว่าอะไรเนี่ย นี่ อันนี้อยู่ค่ายนี้นะคะ นี่ บอกได้เลย อันนี้ 220 บาทนะคะ เล่มก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ แล้วก็มีสแกนด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าเล่มนี้โอเคมากเลยค่ะ โอเค ต่อไป ต่อไปอันนี้เป็นของเก่าเลยนะ ของเก่าของกี้ก็มีอันนี้ค่ะ ที่แพงๆหน่อยอะประมาณ ทำไมมันไม่โฟกัสเลย ประมาณ60-70กว่าบาท นะคะ โอเค ต่อไปเป็นของลอตติ้งค่ะ อันนี้ของเก่านะ ยางลบก็ใช้ของลอตติ้งนะ อันนี้ก็เป็นของลอตติ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นของ ควอนตัมค่ะ อันนี้ก็ซื้อมานะคะ ประมาณกี่บาทไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ต่อไปปากกาที่กี้ใช้มีอยู่2แบบนะคะ ที่กี้ใช้ก็จะ กี้ใช้แต่ของ Faber-Castell นะคะ มันใช้ดีนะ ก็จะมีแบบหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบใช้กดเอา นะคะ ต่อไป ดินสอกดก็ใช้ลอตติ้งค่ะ สองอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใช้ของ Faber-Castell นะ แบ
Wow.
บฝาแล้วก็แบบกด อันสุดท้ายค่ะ นี้เพื่อนให้มานะคะ ต้องขอขอบคุณ อุ้ยขอขอบคุณจริงๆนะ นี่น่ารักมาก
เลยตาย
เป็นสิงโต นี่นะคะ น่ารักมากๆ
ตา
โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ ใช่ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคนที่
ทุเรศ
ชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ กี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย